ไอ้หลังมันเนาะ
เอาแต่เนื้ออย่าเอาน้ำหลาย
ไม่นึกว่าจะกินอะไร
ผมกินยังแปลกๆแน่อยู่ดิ
อืม
เอาโทรศัพท์ไปเดี๋ยวบอก
ขนาดเปลือกไม้ยังกินเนาะ
แม่น
บ่ไปกินหยังเปลือกไหม
บ่เห็นบ่ผู้เฒ่า กินมันเปลือกหมอกเปลือกใหม่
เปลือกไม่ดูบ่ฮะ
เอา
หึ
เปลือกไม่ดูบ่ฮะ
เปลือกไม่ดูไม่แดงกินได้สีเสียด
เอาโทรศัพท์ไปไว้เดี๋ยว
ดอกแค่มื้อนี้ต้นดอกแค่กินได้
อืม
อืม
นี่ตำหุ่งครับตำหุ่ง โอ้ พริกตำแล้วครับ
ออมใส่ปลาเด้อ
ออมใส่ปลา ก้อย
กินก่อน
เอาซิมกันซิมกันซิมกัน จังได แซ่บบ่
โอ้มันก็คักแล้วครับปลา
ใส่
ว้ายเหรอ
ตำหุ่งตำหุ่ง หมอนั่นได้เฮ็ดงานอยู่บ่
ไผ
ไอ้ ที่เมามาเมาเฮ็ดงาน
ไผ
ไอ้
ที่ว่าเขาไม่เรื่องกันนะบ่
เออ
โอ้ยเขาสิให้กลับ สิให้กลับบ้านด้วยนะครับ
ไผ
เห็นว่าเก่าสองคุย
บ่
บอกว่าหูเรื่อง
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สับประกอบ คุณ
มีสัญญาณเลยอ่ะ
กำลังเฮ็ดอันนี้มันกิน
ไม่มีสัญญาณเลยมามาขาดขาดไม่หาย
กินก็แบบนี้วะกินใส่มันหมด
โอ้ยมันสิคือตูได้ป่ามันบ่คือเฮาได้มาสดๆนะ
กินใส่มันกินใส่มัน
แต่ว่าถามว่ามันแสบมันก็แสบอยู่
เป็นแซ่บจั่งใดสิรสเบิดเป็นห่อ
<laughs>
บุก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 เลยครับ
ต่อไปครอบครัวส้มตำมันนี่
ใส่ใส่ปลาคอใส่ปลาคอ
ใส่ปลาคลอครับ
ใส่ประกอบ
ใส่ปลาคอเบิ่งแต่สีน้ำเดือดโลดครับ
คืออหย่างเนาะใส่ประกอบมัน
ใส่ปลาคอ โอ้อันนั้นก็ปลาคอแล้วนะครับ
มื้อนี้เกือบบ่รอด
อันนั้นก็ปลาคอนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นแหละอันนั้นก็ปลาคอนั่นน่ะ
เฮ้ยหาประกอบตัวนี้
อันนั้นก็ปลาคอ
ตัวนี้ปลาคอใหญ่ครับ
ปลาคอใหญ่
ปลาคอใหญ่ตัวนี้ครับ
อันนี้ก็อันนี้ปลาคออันนี้ปลาสะดูได้นี่นี่
<laughs> จะดู
สะโด สะโดหางกุ่น
เขาห้องกันเดือดเขาห้องกัน รอแต่มันหุงเล็กน้อยนะป่ามันยังดีสุก
อืม
ถามมันเดือดถามมันเดือดครับ เอฟ ซี ถามมันเดือด ใส่มันเปื่อยกัน โอ้เหม็นขี้เด้อบัดนี้ เหม็นขี้เด้ ขี้ปลา <laughs> เหม็นขี้ปลา
ก็นึกว่าเจ้าไปไหนก็ยืนรออยู่ไปไหนง้อมันนี่วะ ยางไปทางไหนง้อมัน
อันผมว่าสิซื้อกะปูมาอ่อม
เอา
ขี้คร้านเฮ็ด อยากกินอ่อมกะปูนะค่รับ
บ กระปูมันต้องเป็นกระปูหน้า
เบิ่งกรุบเบิ่งกรุบ
มาตำออม
ตั้งแต่ซิมมานี่ซิมสิบกว่าเทื่อแล้ว
อู้แซ่บ แซ่บแล้วครับ
ต้องกระปูหน้านะคือ ว่าเขาไม่หนีบ่มีสัญญาณเลย
มีสัญญาณดอก
อืมอัพเลยอัพสัญญาณ ขนาดเน็ต
ไผโทรมาก็บ่ติดดอก
เน็ตแห้งบันไดก็สร้าง
อืม อืมอย่าไปผ่อนอย่าไปผ่อน
โอ้ยบ่ขึ้นเลย
ใบมะกรูดก็มีเด้
อืมพอแล้วครับ สดน้ำ จักบาทคือสิแซ่บ
พู้นพู้น
ขมๆจักหน่อย
พู้นพู้นผักอีตู่อยู่พู้น
อืม
<laughs> ก็ขอไอ้
ผักอีตู่บ่มี
เด้
เดี๋ยวผมเอาใบกะเพราดอก
เด้ไปขอเลาตินั่น อยู่ไอ้
เอ้ อืม
อืม
พอไป
เอา
กะเพราก็หอมแล้วกับผักชีลาย
เอาเม็ดมาเม็ดมาปลูกหว่านใส่กระถางขึ้นไว ขึ้นไวผักอีตู่อะ ใส่กระถางน่ะ ฮ้วย ว่าแต่ทันได้ดีดบ่หรือว่า
ดีแล้วครับ ว่าข้าวเดียวสุกเด้ครับ
พู้นน่ะ สิหลายปานใด <laughs> ถึงบอกว่าบ่หลาย
ผมย้านมันบ่อิ่มเด้ผมไปเทใส่
จัดไปจัดไปมื้อนี้เอาให้มันเบิด
เอาแซ่บๆเด้อกรุบมื้อนี้
อุ้ยแซ่บแห้งครับ สิบอกว่าหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ เมื่อ
<laughs> ไอ้ห่า
ยัง
แม่น
หวานเจี๊ยบ เอกลักษณ์เขาเอกลักษณ์ของ บ่าวอยากไปลบไปลบอันนี้ออกแล้ว
แต่
ก็ไปโรแบบตัวครับ
ไปลบแล้ว มีคนไปรับ
ตอนนั้นก็เขาในสิบกองหนุนปราบเลยแล้วครับ
ไปเขาในสิบ ส่วนมากไปนั่นน่ะมีแต่อาสาเต็มมาอย่าง
แม่นครับเขาในสิบกองหนุนปั๊บเลย
เออบ่เข้าในสิบนั่นแหละ
ในสิบบ่ได้เรียนนะในสิบ
โอ้เด้ อๆๆๆๆอัน
เป็น
ลง
นี้เถ้าแก่เด้อนี่
ทหารเลย
เถ้าแก่ร้อยล้านเด้อนี่
สิบเอกทันทีเหรอสิบตี
อืม สิบสิบสิบตีก่อนแล้วก็สิบโทสิบเอกแล้วก็ร้อยร้อยตี
แม่น
ฮ้วย โอ้นายเขานายนายเขาไอ้นี่อยู่แล้ว
เออ
แม่นระดับ
ขึ้นไวอยู่แต่ว่าถ้าหูจักกันนายน่ะขึ้นไวอยู่ทหารนะ
แม่ทัพเนาะ
อืมไวอยู่
อ่ะเตรียมพร้อมมาเลยบัดนี้ครับ
เอาใส่ใส่ใส่ผักเตรียมพร้อมก็ใส่ตั่ว
หือถ่าเจ้าอันนี้ก่อน
เอ้าตัวนี้เขาก็กินข้าวหม้อเลย
หือแม่น
เออมันใหญ่
บุฟเฟ่ต์เลย
ไปเทใส่อย่างอื่นบ่ได้
อืม ข้ามหม้อข้ามหม้อตั่ว
เออข้าวหม้อ
สดแบบ
โบราณว่ากินข้าวข้าวหม้อมันก็ลำคำแก้วว่าสัตว์ <laughs> รสสัตว์เลย
อืม จิ้มจุ่ม
อืม
ไปจั่งข้ามหม้อ
นอนจิ้มจุ่มนี่จิ้มจุ่ม
ได้ยัง
ให้มันอุ่นข้าวมันสุกก่อนนะผมเบิ่งก่อน
ไปเก็บไปเก็บผักกาดจองได้มาอีกสองยอดหนึ่ง
ค่อยซื้อมาเลย <laughs> นั่น
น้ำมันอันนี้
ยอดละสิบบาทบาพอขี่มาแล้ว
บ่ได้ถอดบ่ได้ถอดรองเท้าบ่ได้ถอดเกิบคอมแบทเนาะ
อ๋อมองไหนโอ้ที่เจ้าขี่มอเตอร์ไซค์มานั่นน่ะ
แม่น
เพราะว่าไว้ต้องรัดไปเก็บเลยเนี่ยว่า
มัน
เพราะ
มันอันนี้มันไอ้น้ำมันเลิก <laughs> น้ำมันขึ้น
น้ำมันขึ้นมันต้องเอาเฮาต้องเฮ็ดไม้ไว้ไม้ไม้พระกสินยาวๆนะ ไม่ไม่ไม่ตะขอเกี่ยวเอา เกี่ยวเกาะเอานะ
สุกแล้วข้าวอะจัดเลยเจ้า
อันนั้นจัดเลย
จัดตัว
จัดเลย
ตำบักหุ่งตัวเฮา
นี่เจ้าใส่ปุ๊บก็เอาออกตรงนั้น
อืม
ตำบักหุ่งตัวเฮา ตำบักหุ่งเด้อครับพี่น้องตำบักหุ่งเด้อเฮา เอ้ย
มันก็แซ่บแล้ว
เอ้ยเอา
น้ำร้อน
โอ้ย
จักบาทเนี่ย
จากบุงจากบะอ่า โอ้แน่นโพด อื้อ แกะก่อน แกะขี้โพออกก่อน
เห็นมันถุงน้อยเนาะ
อ้าวบักกอกไว้ไหนวะ
หืมอันนั้นประกอบกัน
นี่นี่นี่ประกอบกับมีเขาให้มาเบิดครบเครื่องเลย
บ่บักกอกผมซื้อมาแหม
เขาให้มาครบชุดเลยในน่ะในในถุงนั่นน่ะ
เออ
เขาบอกว่าครบชุดเลย
จะเปิดก่อนก็ได้
โอ้แต่ถุงกันใหญ่เจ้าไปหยิบสองถุงถุงใหญ่อยู่นะ ป้าถุงใหญ่อยู่ด้วยเลย ถุงใหญ่อยู่
ตำบักหุ่งพี่น้อง เอฟ ซี
ตามเบิร์ดเลยบ่
ถึงแล้ว
เบิดเลย
เบิร์ดเลยเห็นตัวมือ แซ่บ นึงมันก็คือ
แต่มันหลาย
บอบอบอใส่มันใส่นิดนึง
อ่ะ
มันมันจะเข้ากันบกฮุงกับไอ้พวกก้อมนี่
กำลังเฮ็ดกับข้าวกินได้อยู่ เฮ็ดกับข้าว ตำบักหุ่ง อย่างนี้มาไป เนี่ย
เอ้า
ไม่รู้ว่า บอก
โอ้ เอาเบิร์ดเลยบ่
แต่แล้วพากินข้าวอยู่ ว่ามันกินข้าวแล้วบ่
เบิร์ดให้กันเลย เขาบอก
ถามว่ากินข้าวแล้วบ่
โอ้
หึ
สวดนี่เลย
กินข้าวแล้วบ่
มันอ่อนไงอยู่ดอก
บอกนี่เหรอบัดนี้ จ้าจ้ากำลังพากันตำบักหุ่ง ให้เมียโทรหาอยู่สิโทรไปโทรไปตำพอดี โทรไปอีหลี
เนาะ
ได้ยินแล้ว
นี่ครับ หลังว่า
จ้า
หลายโพด
ก็คือสีที่เดียว
ยังไม่มีหยัง
เนี่ยปากหมอของเขามันเด็กเลย
บัว เรามาจ้ะ หืม มันไม่หยัง
โอ้เอาแป้งมาอีกวะ
เฮ้ยเราแหละ เออเราแหละ
ซื้อมาบาง
อันคืนเขาเอาไว้ในห้อง
ในห้องบ่ค่อยมีคลื่น
จ้าจ้าจ้า นี่เขาปรุงมาเต็มเลย
นั่นแหละพ่อเอามะละกอใส่ละ
หืม
นะพ่อเรามะละกอใส่ให้แล้ว
นี่ดิ โอ้นี่ ป้าป้าเอาใส่นี่
เอาใส่ใส่นี่เหรอโอเค
ครับ เออ
เอาส้มตำแล้วเหรอตัวนี้
เดี๋ยวเราเงียบเลยได้นี่ครับ
เขาฮ้อนฮ้อนเลยบัดนี้เอ้ย อืมเขาไหลครับ
มันว่างไป ปลามันหอนแห้งกว่า
อืมถอดเลย
ครับ
มัน ข้าวเย็นนะ
อือ
ข้าวเย็นนะ
อือ
แซ่บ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 พี่น้องมาเด้อ
หวานเจี๊ยบเลย ตำมาพอตำกินแบบ งานยามมาอีกเจ้า อืม
โอ้ หมอยังไงเลย
ใส่เปิ้นก่อนเลยเดี๋ยวนี้ปาบโดดเลยนี่ ชิมเบิ้งปลา ใส่ปลาคอ ไปไปหอดบ้านน่ะขันใส่มันต้องไม่ค่อยได้สิวาเนี่ย
คือมีช้อนไหม
นี่
นี่แหละผัก ผักอีกก็ได้
อืมครับ
หยิบเอาเด้อ กินเขาวมา โอ้ยบกขึ้นเลยว่ะ
มึงมีสัญญาณเลยเหรอครับ
อืม เน็ตแห้งเด้แต่ว่ามีสัญญาณเลย
อืม ผมเก็บกระถินอ่อนมาอยู่ป่า
เด้ อันไหน
ปลาได้ล็อกรถบ่
เอาเอาเอารีโมทไป
กดได้ไหม
ถึงมันอะไร
อ่อมใส่ปลาค้อครับ เอฟ ซี
ลูก ของแซ่บ
มาแม่มาแม่ กินข้าวกินข้าว ชุดใหญ่เลยมันมาดูดิ
ใส่น้ำปลา
ชุดใหญ่เลย
จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ
อืมชุดใหญ่ไฟกระพริบโอ้ยเนี่ยของแซ่บค่อยเลยเนี่ยนี่นี่ของแซ่บค่อยเลย อืม นี่เนี่ยยุ่งเขา คือกัดซุ้มมือเลย ถูกกัดซุ้มมือเลยว่ะเจ็บ
ดก
จางวะ
เอาไปเลย
จางวะ ต้องปรุงน้ำปลาใส่ใส่อยู่บ่น้ำปลา
ใช่เรื่อง
ได้
ผมเห็นร้านเบิร์ดครับ
หืม
มันปลาเบิร์ด
กดกดอยู่หุ่นดิ
อืม
น้ำปลาเป็นขวดเป็นเกลือเกลือก็มีอยู่เนี่ย
น้ำปลาที่ซื้อมาหมดแล้ววะ
ของผมเบิร์ดแล้ว
มันเลยมันวะ ซื้อมาไหม
น้ำปลาก็เบิร์ดแล้ว ปลาแดกไม่หยอไทย
อืม
ไหน
อืม
อืม
ลืมสูตรผักย่ายกันเนาะ
อืม
เอาเอาตัวนี้บ่อืม ผักแค่เนี่ยมัน มันขายมันหลายๆเนาะ ยายครับที่ผ่านมัน
ชอบป่ะครับ
คุณยังไง
พูดคุณครับ
มันผักเนาะ มันเป็นถี่มันบ่หรือยังไง
ใส่มันครับ
มันบอก
ใส่มัน นั่น ใส่อยู่กับปานปลา
อืม มันรถเข้าขึ้นได้หรอ
อืมเอาขึ้นได้แล้วนี่ปลา
บ่ เงินก่อนทุ่มหนึ่ง นี่โทรมาผู้ใด โอ้สัญญาณมัน
อืม อื้อหือ
เออสัญญาณมันไม่ค่อยมีไหม อยู่ในตึกแล้วสัญญาณไม่ค่อยมีมันขาดขาดหายหายมาเป็นช่วง อืม
อืมเขายังหลายเลยครับ
กำลังนั่งกินข้าวกันอยู่อืม อืม สัญญาณมามันมันมาเป็นช่วงไง ขาดขาดหายหาย ไม่ขึ้น เอาแล้วเบรกแล้วเหรอ เบรกแล้วเหรอ เบรกแล้วเหรอ อืม อ๋อ อืม นั่งกินข้าวกันอยู่ อืม
ทำอะไร
กำลังกินข้าวกันอยู่กินส้มตำอยู่อืม
อ๋อ
อืม เราอาบน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะ สามทุ่มมาโทรมานะ
โอเค
เดี๋ยวสามทุ่มมาโทรมากินข้าวอยู่ น่ากินจังเลย
อืม
อืม
บุฟเฟ่ต์
โอเค
อือ ตอนใหญ่เลยครับ คันมันเผ็ดกว่านี้แซ่บอยู่เนาะ
นะ อืม อืดเลยว่ะ
แซ่บครับพี่น้องแซ่บ
<laughs>
เบิดแล้ว เอา
อืมเพิ่นสั่งเป็นเกรดพรีเมียมมา บ้าเอาแบบจั่งซี้เลยบ่
อิหยัง
เอาเอาจั่งซี้ก็เอา
อันไหนป่ะ
ไป
ทุเรียน ทุเรียนทอดก็เอามาลงมัน
รู้ บอกแล้วปีปีหน้า
แต่ก็แพ็ค เพราะว่า
สั่งทุเรียนสดนำผมเด้อ
ก็ได้โควต้าใหม่ไง โควต้าอีกโรงหนึ่งใหม่
โลละ บ่กี่บาทเนาะ
ก็ให้แกไปดูให้ ได้อีกโรงหนึ่ง ได้อีกที่หนึ่งที่หนึ่งแม่ค้าเขาไม่ไหวอีกเจ้าหนึ่งก็เลยได้เพิ่ม เอาบ่ทันเขา ทุเรียนขายดี เอาลงมือนี่ปึ๊บมืออื่นเบิดเงินห้าพัน มันพนักงานมีสองกะเนาะ
อืม
อืม
ทำไมขายขึ้นขึ้นแฮงได้ดี
เสียอย่างเดียวมันแม่ค้าเขาให้เป็น เป็นรอบเงินเป็นรอบเขาให้คืนเป็นรอบอืม
ฮะ
แม่ค้าเจ้าหนึ่งเขา บ่ไหวเลยจังได๋บ่ลูกน้องเอาเงินไป บ่ทันออกเงิน
อ๋อเงินเป็นวงบอลบ่
อืม ว่าขายของพวกนี้ไปจะไปจ้างลูกน้อง บ่ดีดอก มันรั่วออกทีละหน่อยทีละหน่อยเนาะ เขาบ่ฮู้เด้น่ะเนาะ รั่วเข้าของเข้าของเข้าของออก
แม่น
จ้างลูกน้องก็จ้างแพง เดือนละหมื่นเจ็ดพุ่น ขายของ
แพงอยู่ติหมื่นเจ็ด
นะ
แพงอยู่ติ
มันบอกเรื่อง รถปกติเขาจ้างมันหมื่นสามหมื่นสี่ ขายของเงิน กินอยู่กับเขาเนี่ย
โอ้กินอยู่นำเขาหมื่นเจ็ด มันก็เหลือผู้บาทแล้วเนาะครับ
ว่าไอ้ขายในโรงงานคนไทย เขากิน
คนไทยบ่
อืม
มันก็ก็ส่ำนั้นแหละ
เขาเลี้ยงฟรี
ราคาก็ส่ำนั้น
เราเปลี่ยนลูกน้องมาสามคนสี่คน เอาเงินเข้าไป
คือว่าได้เงินหลายเลย
นั่นร้านค้าอืมแต่ร้านค้าเจ้านี้ เขาประมูลได้หลายโรงงาน มันเฮ็ดบ่ไหว ประมูลได้หลายหม่อง เฮ็ดเจอสองโรงนี่ก็บ่แห้งหรอกทั้งกลางวันกลางคืนเนาะ
โอ้อิ่มคักอัน
อาบอาบน้ำแล้วบ่
อืม
อาบแล้ว ใหญ่เลยวะ
อืม
อิ่มแล้ว หัว
พยาหาเลย
อยากหลายไปหน่อยอิ่มเลย เพราะว่าจะกัดว่าจะกินเร็วๆอยู่ไม่ไม่ไหว อืม ไม่ไหวรู้สึกมันจะจะไม่หมดจานเนี่ย
อิ่มแก่เลย
เพราะส้มตำมันต้องการ การเป็นตอนโคโลเคเลเนาะ ตอนงามๆมันก็แซ่บ ตอนแบบโคโลเคเล อืมถ้าฝานมันเป็นเส้น
แหนน้องไก่เลย หอมหอมหอมได้ครับ
อืม
หอม
อืม นั่นนะวะ
เออหลาย ไอ้เนี่ย ของผม ขนาดของผมเหลือก็เหลือครึ่งหนึ่ง
โอ้ย แน่นเลย ไก่ย่างมาเดี๋ยวจะบ่เบิดนึง อืม เกือบไม่หมดเว้ย <laughs> เอาจานเดียว เอาในหม้อก็เหลือบักหลายนะ
ไปล้างถ้วยกันครับผม
อืม อืมแน่นเลยวะ
อิ่มแล้วครับ